อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั่นก็คือพระอาจารย์ค่ะ ท่านที่ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ครับเราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พิษณุเขมจาโรครับนมัสการอีกรอบหนึ่งนะครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
พระอาจารย์เข้ามาบวช หลังจากที่ได้รับโบชัว
ค่ะ
เชิญบวชในช่วงของบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่
อืม
ใช่จ้ะ
ตัดสินใจเลยใช่ไหมครับ
ตัดสินใจเลยจ้ะ
อ
อืม
ื ม
เพราะว่า รู้สึกตัวเองเหมือนกันว่า มันใช้ชีวิตเปลือง
อืม
ครับ
มีอยู่วันหนึ่ง ขับรถกลับบ้านเนาะ หลับใน
อ๋อ
อืม
หลับในแล้วก็ ลงสะพานแล้วรู้สึกว่าขนลุกไปหมดเลย
อืม อืม
จอดรถแล้วยังงงตัวเองแล้วเราอยู่ถึงไหน
ค่ะ
รู้สึกว่า ชีวิตเรามัน
ตอนนั้นเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าอืม
ไม่เพียงพอใช่ ไม่เพียงพอ
ค่ะ
รู้สึกว่า มันเสี่ยงแล้วก็
ยังไม่
ใช้ชีวิตไม่มีค่าเลย
อืม
ยังไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวเลยถ้าสมมติว่าอาจเสียชีวิตไปตอนนั้นยังไม่รู้อะไรเลย
ใช่
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นกับเรา
ตอนนั้นถามว่ามาวัดไหมมา
ค่ะ
ก็ทำบุญ
ครับ
อืม
บุญทุกบุญอะทำหมดแต่ว่า
ครับ
มันยังไม่เต็มอิ่มยังไงไม่รู้มันมันรู้สึกมันขาด
อืม
อืม
พอพระอาจารย์มาชวนปุ๊บก็เลยตัดสินใจเลย
ค่ะ
แต่อันนั้นก็คือตัดสินใจบวชแค่โครงการ
โครงการหนึ่ง
เฉยๆไม่ได้ว่าจะเหมือนกับตัดสินใจบวชตลอดอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไม่มั่นใจ
ค่ะ
ยังไม่มั่นใจตอนนั้น
แต่เพียงแต่ว่าถึงเวลาละเราจะได้บวชสักทีหนึ่งเท่านั้น
รู้ใช่จ้ะ รู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว
ครับ
แล้วพอบอกโยมพ่อโยมแม่ท่านว่ายังไงบ้างคะ เพราะว่าเป็นชาวจีน
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ท่านเสียแล้ว
อ
อืมื
ม
ก็มีแต่พี่น้อง
ค่ะ
ครับ
พี่น้อง วันบวชก็เหมือนวันรวมญาติเลย
ค่ะ
ก็มาจากที่ต่างๆก็รู้สึกปลื้มใจเนาะ
บวชที่วัด
บวชที่วัดพระธรรมกาย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปลื้มใจมันก็มี มีซาบซึ้งเนาะ ลำลึกถึงความหลังกันแล้วก็ปลื้มปลื้มใจมากเลย
ค่ะ
ครับ
ทุกคนก็ปลื้มใจ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าวัดนะ
อืม
ยังไม่ได้เข้าวัดยังไม่มีความเข้าใจเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ถึงญาติญาติใช่ไหม
ใช่
ค่ะและทีนี้พอพระอาจารย์ได้บวชแล้วนะคะ เชื่อเอ่อเรื่องการฝึกตัว ทั้งการเป็นโยมหรือว่าในเพศสมณะเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างกันอย่างไรและต้องใช้เวลาปรับ นานขนาดไหนจึง จึงอยู่แล้วโอ้อยู่ได้แล้ว
เอาในช่วงแรกเนี่ย <laughs> ไม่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 ชอบนอนอะไรที่มันแข็งแข็งเนาะ
ค่ะ
ครับ
นอนไม่หลับเลย
อืม
เพราะธรรมทายาทก็นอนอะไรที่มันแข็งแข็งมัน
ค่ะ
มีเสื่อเสื่อบางๆอันหนึ่งเนาะ
อืม
แข็งมากเลย ก็นอนไม่หลับอยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
ตาตาเป็นหมีเลย
<chuckles>
มันมันนอนไม่หลับ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็หลับยาวเลยเพราะว่ามันเพลีย
ครับ
<chuckles>
แล้วก็แต่มันแปลกตรงที่ว่า พอบวชแล้วเนี่ย ที่เคยป่วยๆอยู่นะ
อืม
เป็นเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
ครับ
บ่อยๆหายหมดเลย
หายหมดเลย
อืม
หายหมดเลย
ค่ะ
เป็นเป็นปีที่บวชแล้วหนาวมากสามฤดู
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรแปลกใจตัวเองเอออากาศแบบหนาวขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันน่าจะป่วยได้
กลับแข็งแรง
ใช่กลับไม่เป็นอะไร
ค่ะ อืม
ครับ
รู้สึก อยู่มาได้เรื่อยๆเนาะ
และจุดเปลี่ยนที่ตอนแรกตั้งใจบวชแค่ในโครงการ จุดที่ หรือว่าจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันที่ว่าบวชต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้ยังไงฮะ
พอใกล้ๆจบโครงการนะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีพระอาจารย์ ที่ไปปฏิบัติธรรมพิเศษที่
พนวัต
สุขสว่าง
อ๋อสุขสว่าง
ค่ะ
สุขสว่าง ท่านก็พูดถึงอานิสงส์ จริงๆนะอานิสงส์เนี่ยลึกๆเลยเนี่ย ถูกปลูกฝังโดยคุณครูไม่ใหญ่
ครับ
แต่ก่อนหลวงพี่ไม่เคยคิดจะบวชเลย ไม่อยู่ในหัวเลย
ค่ะ
อืม
ความความคิดตัวนี้ถูกปลูกฝังตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ครับ
ตอนนั้นเขาให้หลวงพี่ไปเรียนปริญญาโทเนาะให้ทุนไปเรียน
อืม
หลวงพี่ก็ไม่เอานะ
อืม
ตอนทำงาน เพราะว่าหลวงพี่กำลังติดรายการรายการหนึ่ง
<chuckles>
ฝันในฝันไม่เจอ
ฝันในฝันวิทยา
<chuckles>
<laughs> ไม่เอา ถึงเวลาต้องไปนั่งดู
ค่ะ
มันติดติดเลยแหละ เรารู้สึกว่าคุ้มค่ากับเวลา แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจบวชสักทีเนาะ
ครับ
แต่นั่นน่ะคุณครูไม่ใหญ่ปลูกฝังทุกวันทุกวัน มันตอกย้ำลึกๆอยู่ในใจ
ว่าเกิดเป็นชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษา
ใช่แล้วก็ทำไมต้องบวช
อืม
ครับ
ตอนนั้นรู้แล้วว่าคนเราเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิตตอน คือไอ้ที่คำถามที่มันเคยสงสัยตอนเด็กเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าใจหมดแล้ว
ได้รับคำตอบ
อืม
มันได้
จาก
ทุกอย่าง
รับคำตอบหมดแล้วตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ค่ะ
ครับ
ไม่มีจนไม่มีคำถามเหลือแล้ว
แต่ไม่ต้องมีจุดที่เรียกว่าคลิกที่พระอาจารย์ไป ให้ธรรมะที่สุขสว่าง ทำให้ตัดสินใจเอาละเราต้องบวชไปวันต่อวันละ
ใช่ เราต้องอยู่ต่อมันท้ายโครงการแล้ว
ครับ
อืม
เอ่อท่านก็ชี้นี้ส่งอีกแหละแต่ว่าก็มาดูหลวงพ่อเขาเปิด หลวงพ่อด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
ก็เป็นโอวาทที่ โอวาทเดิมๆแต่ว่า มันเหมือนเหมือนมันเหมือนดูใหม่ใช่ตอกย้ำเรารู้สึกว่า
ตอกย้ำ
อย่าไปเลยข้างนอก ไม่คุ้มหรอก
ค่ะ
อยู่ต่อดีกว่า
อืม
เพราะทั้งทั้งที่ที่โรงงานหรือว่าบริษัทก็โปรโมทหลวงพี่ได้อะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่ก็โทรมาถามว่า
แต่ก็
เมื่อไหร่จะสึก
<laughs> ไม่ได้ถามกันว่าเออจะตัดสินใจอย่างไร
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ก็รออยู่ตอนนั้นเข้านวกะก็โทรมาถาม
ครับ
อืม
ก็ก็เลยตัดสินใจบอกว่าจะอยู่ต่อแล้วจะ
ครับ
อืม
ไม่ได้กลับไปทำงาน
ค่ะ
ทีนี้รับบุญอะไรยังไงบ้างครับหลังจากที่เข้ามาอยู่ใน
พออยู่ต่อแล้ว ค่ะ
อยู่ต่อแล้วเนี่ย
นวกะแล้ว
มารับบุญเป็นพระพี่เลี้ยง
ค่ะ
กลุ่ม พระพี่เลี้ยงกลุ่มทำหน้าที่ดูแลพระธรรมทายาทบวชใหม่นะ
ครับ
รุ่นครั้งแรกเลยหลวงพี่ได้ได้ดูแลกลุ่มวัยรุ่น
ที่วัดพระธรรมกาย
ที่วัดพระธรรมกาย
ไม่ได้ไปไซต์อื่น
ค่ะ
ที่ระเบียง ระเบียง ระเบียงสามเนี่ยตรงนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ระเบียงสาม ซึ่งตอนนั้นเยอะมากนะ
อืม
แสนแสนที่สอง
ค่ะ
อืม
กลุ่ม
และเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เป็นวัยรุ่น เด็กสุด
อืม
แล้วก็เป็นที่รวมของเด็ก
<chuckles>
<laughs> เด็ก
เรียกได้ว่า
สนๆหน่อยนะ
อืมค่ะ
ครับ
ทำให้หลวงพี่โอ้โห
อะเลิร์ต เลย
alert จนไม่เหลือแรงเลย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
คือเหนื่อยมากเหนื่อยจริง
ค่ะ
ครับ
ๆจนท้อเหมือนกันนะตอนนั้น แต่ก็มี พี่ๆพระพี่ๆพี่พันเตมาให้กำลังใจตลอดเลย
ค่ะ
แล้วก็ มีอยู่จุดหนึ่งที่ว่าหลวงพี่ไปเห็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นหัวหน้าไซต์นะ
ค่ะ
เอ๊ะท่านรับบุญตลอดเลย หลวงพี่รู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากทำอย่างนี้แล้ว
อืม
ตั้งมโนปณิธานเลย ถ้าเรายังอยู่ต่อไปได้เนี่ยเราจะไม่รับบุญอย่างนี้แล้วแหละ
อืม
อืม
<laughs> ไม่อยากรับบุญอย่างนี้
ครับ
แล้วก็พระพี่เลี้ยงกลุ่มเนี่ย พอจบโครงการนั้นนะหลวงพี่ จะไม่เป็นอีกแล้วมันเหนื่อยมันมันทรมานต้องอดทนมากเลย
<chuckles> ค่ะ
เพราะนั้นตอนชวนบวชเนี่ย ถ้ากรองได้ก็จะดีนะ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> แต่เข้าใจว่าหาคนก็ มันแล้วแต่ใครจะมีบุญจะเข้ามาเนาะ
อืม
ก็ จบโครงการนั้นน่ะ หลวงพี่ตั้งใจว่าจะไม่เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มอีกเลย
อืม
เพราะมันมันต้องทรมานนะอดทนแล้ว ถูกว่าถูกด่า
ค่ะ
อะไรเนี่ยจะต้องทนได้นะ
อืม
แล้วก็ยิ้มแย้ม เยือกเย็นยืดหยุ่นหลวงพ่อสอนทุกอย่างเลย
ค่ะ
อดทนอย่างเดียวเลย แล้วก็พอไปอีกโครงการหนึ่ง หลวงพี่ไปชวนพาน้องเนี่ยไปบวชอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
น้องเลี้ยงเดิมเนี่ยที่จบจากโครงการนั้นนะตอนนี้ลาสิกขาไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
เขาเคืองหลวงพี่นะตอนจะออกไป ด้วยความดื้อแล้วไม่เข้าใจต่างๆนานาในกฎระเบียบนะ
ค่ะ
กลับเข้ามา เดินมาแต่ไกลแล้ว เห็นหลวงพี่ยิ้ม ทั้งทั้งที่ตอนจากกันนะยังตึงใส่กันอยู่เลยนะ
อืม
เอ่อเดินเข้ามากราบขอเข้ามา
ค่ะ
อืม
ขอเข้ามา แล้วก็กราบขอบพระคุณ ที่อดทน
<chuckles>
กับเขามาตลอด
อืม
จะด่าจะว่าไงหลวงพี่ก็จับห่มผ้าทุกวันปลุกทุกวันจับห่มผ้า
ค่ะ <chuckles>
<chuckles>
ทุกวัน
ค่ะ
เหมือนลูก
ตลอดหนึ่งพรรษาเหมือนลูกเลยแต่หลวง
เหมือนลูก
ค่ะ
พี่ก็จะโดนโดนด้วยคำพูดไม่ดีทุกๆวันโดนกระทำ
เขาก็จะบ่น
อืม
ใส่ทุกๆวัน
ครับ
ไม่ใช่คนเดียวหลายๆคน
ค่ะด้วยความไม่รู้ ด้วยความไม่
อืม
ด้วยความไม่รู้ใช่
เข้าใจ ค่ะ
แต่แต่
พอเขามาขอขมาแล้วเป็นยังไงครับรู้สึก
มันมันรู้สึกหายเหนื่อย
อืม
อืม
ผมหลวงพี่ถามว่าแล้ววันนี้มาทำไมมาวัดนี้มันทำไม ผมชวนคนบวชครับ
โอ้โ
โอ้โห
สาธุ
ฮ
หลวงพี่นี่ขนลุกเลย
อืม
สาธุค่ะ ผลผลิตงอกเงย <chuckles>
ใช่
ออกผลแล้ว
จะออกผลแล้ว
ค่ะ
อืม
พระอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเราอดทนเพียงพอ
ครับ
แล้วเราไม่ปล่อยเขาดูแลเขาเต็มที่ไม่ปล่อยวาง
ค่ะ
เขาจะนึกถึงเราไปตลอดชีวิต
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยเขาจะจำเราไม่ได้เลยตลอดชีวิต
ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้เป็นจริงแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมชวนคนบวชครับ
อืม
แล้ววันนี้ที่ผมมาเนี่ยเพราะคนที่ผมชวนบวชกำลังบวชอยู่
อืม
โอ้โฮเยี่ยมเลย
แล้วก็ยังไม่พอเขาบอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ผมกลับไปช่วย แม่ทำงานแล้วครับ
ครับ
อืม
คือก็เปิดร้านผลไม้ที่ตลาดไทยเนี่ย
ค่ะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วไม่ให้แม่ทำอะไรหรอกผมดูแลเองทั้งหมด
อืม
แล้วก็พอถึงต้นเดือนผมก็พาแม่เข้าวัดครับ
อืมสาธุค่ะ
สาธุ
โอ้โหหลวงพี่นี่ ปลื้มใจมากเลยแล้วมีกำลังใจฟูขึ้นมาเลย
<chuckles> ค่ะ
ว่าโอ้การทำหน้าที่นี้มันอัศจรรย์จังเลย
ครับ
อืม
สร้างคนได้จริง
ความคิดเดิมที่บอกว่าไม่เอาอีกแล้ว
หายเหนื่อยเลยใช่ไหมคะ?
ๆหายเหนื่อยเลย
<chuckles>
เริ่ม เฮ้ย ดีเหมือนกัน
ใช่แล้วมันหายเหนื่อยทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วที่เคยท้อว่าเราจะไม่ทำหน้าที่นี้อีก
ค่ะ
เปลี่ยนเลย
มันก็เปลี่ยนเลย
อืม
อืม
เฮ้ยหน้าที่นี้ก็ดีนะ
ครับ
<chuckles>
รู้สึกว่ามันได้คุณค่าดี
ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
วันนี้
วันนี้
ก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่เลย
ก็
<chuckles>
<laughs> ก็เลยไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนสำนักไปไหนเลยเพราะว่าเห็น
อืม
อืม
คุณค่าของการทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วหน้าที่ที่พระอาจารย์รูปนั้นทำ ทุกวันนี้หลวงพี่ก็ทำ
อื
ที่ว่าเราเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก
ม
ก็ทำเหมือนท่านนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ได้คำตอบด้วยตัวของเราเอง
อืม
ใช่
ว่าทำไมท่านถึงต้องทำ
ค่ะ
ทำไมท่านถึงต้องทำ
แล้วเราก็ต้องทำไปด้วย
ใช่เห็น
<chuckles>
นี่
คุณค่า
ครับ มาดูในกิจกรรมต่างๆ ที่พระอาจารย์ได้ปลื้มปิติแล้วก็ประทับใจบ้าง เช่นไปเตรียมธุดงค์
ที่มีส่วนร่วมค่ะ
ไปเตรียมงานตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ภารกิจของกองที่พระอาจารย์รับบุญอยู่เนี่ยครับ ต้องทำอะไรบ้าง ญาติโยมที่ไปร่วมงานก็จะได้อนุโมทนาแล้วก็ปลื้มปิติไปกับพระอาจารย์ด้วย เพราะปกติเราไปงานเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้ว มันพร้อม
ใช่ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
หมดทุกสิ่งแล้ว
โครงการตักบาตรธรรม
อ๋อ
แต่เบื้องหลังเนี่ย
ยาตรา
อ๋
<chuckles> หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ
ใช่ไหมครับ เบื้องหลังก็ไม่ทราบว่าพระอาจารย์เองเนี่ยต้อง ต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์ได้แบ่งปันตรงนี้ให้พวกเราได้ร่วมกันอนุโมทนา
ในในหนึ่งปีเนี่ยสำหรับหลวงพี่นี่ก็จะมี ลูปที่รับบุญเนี่ยครบปีพอดีเลย
ค่ะ <chuckles>
ครับ
<laughs> ตั้งแต่ต้นปีก็เป็นโครงการบวช หลวงพ่อ คุณครูไม่ใหญ่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอถึงเข้าพรรษาก็อบรมธรรมทายาทรุ่นเข้าพรรษา
ค่ะ
ครับ
สองรุ่นละ
อา
อืม
รุ่นเข้าพรรษานี่จะนานใช้เวลาประมาณสักสี่เดือนได้
ครับ
หลังจากนั้นก็ถ้ามีนวกะพรรษาสองสายสามัญ
ครับ
ก็ไปไปช่วย
ค่ะ
ไปช่วยด้วย แล้วก็ เป็นบุญสถานของธุดงค์ธรรมชัยอีก
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเป็นบุญอันใหญ่บุญหนึ่ง
ครับ
ที่จะต้องเตรียมการ
ต้องไปทำอะไรบ้างครับ?
หลายอย่างเลย อย่างธุดงค์เนี่ยนะ นู่นเลยตั้งแต่ ออกแบบ
อืม
แบบผังกันก่อน
ค่ะ
อืม
ไปออกสำรวจพื้นที่
ครับ
ออกสำรวจพื้นที่ทุกที่ที่จะเดิน
ค่ะ
อืม
ต้องออกสำรวจพื้นที่ก่อนถ่ายภาพบนอากาศ
อืม
ใช้โดรนใช้อะไร ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ มานั่งออกแบบ
ครับ
วางผัง
อืม
แบ่งว่าอันนี้ จุดจำวัด
ค่ะ
อืม
จุดจำวัดใช้พื้นที่เท่าไหร่ตรงไหนดี
อืม
จุดปฏิบัติธรรม
ครับ
ลานสงฆ์
ค่ะ
จุดฉัน
จุดฉัน
แล้วก็ห้องน้ำ
ค่ะ
ครับ
ของพระห้องน้ำของโยม
โยม
ค่ะ
กิจกรรมของโยม
วันต้อนรับพระธุดงค์
วันต้อนรับพระธุดงค์
ครับ
ที่จอดรถ
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างเลย <chuckles>
ทุกทุกอย่างที่
ค่ะ <chuckles>
ที่ใช้ในพื้นที่นั้นๆทั้งหมดเลย
ค่ะ
ก็ทีมทีม บุญสถาน
ครับ
จะรับหน้าที่ตรงนั้น
อืม
คือระบบน้ำระบบไฟ ระบบแสงแล้วก็ระบบเสียง
ปัจจัยสี่ทั้งหมด
ค่ะ
<laughs> หมดเลย นะจ๊ะแต่ก็มีหน่วยงานอื่นๆมา support
ครับ
เช่น เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับระบบประปามีมา support แต่หลักๆก็จะเป็นบุญสถาน
ครับ
อืม
จริงๆก็จะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะที่ที่มามามา support อยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นบุญที่หนักเอาการ
อืม
อืม
แต่ปลื้มมากๆเลย
นี่แหละค่ะ
เพราะต้องไปประสานงานกับส่วนงานต่าง ๆ อะไรด้วย
ใช่
ค่ะ
สถานที่
ทุกๆสถานที่เอ่ยวัดที่เราจะไป
ครับ
ต้องไปกราบ ขออนุญาตแต่ละวัดว่าท่านจะอนุญาตให้เรามาไหมใช้ไหม
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็อบต.ก็ดีเห็นด้วยไหม
อืม
หรือหรือ เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
คือจะเกี่ยวพันไปหมดแล้วต้อง
ครับ
ค่ะ
ไปคุย
อืม
อืม
ต้องไปคุย
แล้วพอผลงานออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พระอาจารย์เห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธรรมยาตราเดินกันแถวยาวเป็นกิโล มีศรัทธาสาธุชน มาโปรยดอกไม้มาสาธุ จนเสร็จสิ้นงานอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากำลังเกิดผลงานกำลังเกิดขึ้นอย่างเงี้ย พระอาจารย์มองเห็นภาพที่ตัวเองนั้นมีส่วนร่วมด้วยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นสองส่วนเลย
ค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือการเตรียมต้อนรับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนาะที่ว่ามา ส่วนหนึ่งเนี่ย ไปเดินเอง
<chuckles> สาธุ
ไปเดิน
<chuckles>
ค่ะ
เองด้วย ประทับใจหมดเลยนะ
อืม
อืม
ส่วนที่ไปเดินเองก็ หลวงพี่ไม่เชื่อว่าไม่น่าเชื่อว่าการเดินธุดงค์ในเมืองในเขตเมืองเนี่ย สนุกมาก
อืม <chuckles>
ครับ
สนุกจริงๆเลย ครึ่งหนึ่งนาทีเลี้ยวทีหนึ่ง ภาพใหม่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
โซนนี้ แขก แขกเยอะมากเลยเป็น อินเดีย
ค่ะ
ครับ
ที่โพกหัวอะไรนะ
อืม
เลี้ยวอีกทีหนึ่งจีน
อืมนานาชาติเลยนะคะ
<chuckles> นานาชาติเลย
นานาชาติเลี้ยวอีกทีหนึ่งฝรั่ง
ค่ะ
คือในเขตเมืองตอนนั้นเราเดินอัญเชิญไปที่วัดปากน้ำเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหเป็นอะไรที่อัศจรรย์แล้วชอบมาก คนเยอะ ฝรั่งที่ไม่รู้อะไรนะ แต่หลวงพี่สัมผัสได้ถึงความปลื้มอกปลื้มใจเขามันมองเห็นนะ
ครับ
แล้วเข้าใจหลวงพ่อเลยว่าทำไมต้องเดิน
อืม
อืม
การเผยแผ่พระศาสนาเนี่ย ยังไม่ได้เทศสักคำเลย
ครับ
แต่ความปลื้มเกิดขึ้น
อืม
จากการที่เห็นพระตั้งพันกว่า
เป็นทัศนานุตริยะเลย
ใช่แล้วพระก็เดินตากแดดมานะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ
ครับ
เหนื่อยนะเหนื่อยจริงๆเลย
ค่ะ
อืม
เมื่อยแล้วของที่ของที่เราถืออยู่เนี่ย
ของที่แบกมา อีก <chuckles>
แบกมาเนี่ยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> ยิ่งใกล้ถึงพื้นที่นะจะยิ่งหนักเพราะว่าเราเริ่มล้าแล้ว
ครับ
แต่ความปลื้มเนี่ย มัน
ประคับประคองอืม
มันมากขึ้นเรื่อยๆใช่มากขึ้นเรื่อยๆจนลืมหายเหนื่อย
อืม
หายเหนื่อยยิ่งเจอโยมเยอะๆเนี่ยหายเหนื่อยเลย แล้วเห็นน้ำตาโยมเนี่ย ไหล
ครับ
บ่อยมาก
อืม
อืม
เรารู้เลยว่าโยมเนี่ยปลื้ม
ปลื้ม
ค่ะ
พระก็เลยหายเหนื่อย
<chuckles>
ปลื้มมากเลย
ค่ะ
เรารู้เลยว่า ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้
อืม
แค่นี้ศรัทธาก็เกิดขึ้น
ครับ
การรำลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นณตรงนั้น
ครับ
อืม
ครับ
รู้เลยว่าการขยายพุทธศาสนาเนี่ย จะไปได้ดีเลย
อืม
แต่การเดินธุดงค์
ค่ะ
ครับ
แล้วเด็กๆที่มาดูเนี่ย โตขึ้นผมจะบวชครับโตขึ้นผมจะบวชครับ
อืม
เขาพูดอย่างนี้หลวงพี่
ค่ะ
ฟังแล้วประทับใจมาก
ชื่นใจเลย
เหมือน
ชื่นใจ
นะคะ <chuckles>
เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเขาด้วย
ใช่เหมือนเป็นต้นบุญต้นแบบเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขามองมาแล้วเขาอยากจะมาเดินด้วย
อืม
อืม
เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าปลูกฝังให้เด็กๆด้วย
ค่ะ
ครับ
เลยเลยประทับใจ แล้วพอมาฝั่งที่เป็นเจ้าหน้าที่พระเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆยิ่งเดินทุกวันนะ
ค่ะ อืม
อืม
เปลี่ยนที่ทุกวันเนี่ยแข่งกับเวลามากเลยนะถ้าฝนตกเอยอะไรเอยเนี่ยมันจะต้องจัดการนั้นสารพัดอย่างเลย
ค่ะ
ครับ
เพื่อแข่งกับเวลาให้พระเดินมาแล้วสามารถพักได้ พอเดินไปสักครึ่ง ครึ่งโครงการเนี่ย บางทีก็จะมานับถอยหลังนะ
ค่ะ
เหลือเท่าไหร่
<chuckles>
<laughs> กำลังจะหมดแรงแล้วอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่ก็พอ เห็นโยมมาถวายปานะอะไรเนี่ยนะมีความสุขทุกอย่างอะหายหมด
เขาเรียกว่าบุญหล่อเลี้ยงเรา
อืม
บุญหล่อเลี้ยงตลอด
ได้ตลอดทั้งโครงการ
พอจบโครงการเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหมันปลื้มมาก
ครับ
เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเรารับบุญธุดงค์แค่ วันเดียวเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเนื้อบุญเนี่ยมากกว่าตอนเป็นโยมตั้งปีหนึ่งเนี่ย
อื
อืม
มีความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นมานะ
ม ค่ะ
ประทับใจมาตลอดเลย
ความรู้สึกนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดไปยังชายแมนๆที่กำลังจะเข้าโครงการด้วย
นี่ ค่ะ
หรือว่าตัดสินใจเข้ามาสู่โครงการแล้วให้มีกำลังใจว่า
ความสุขแบบพระอืม
เนี่ยต้องอดทน หรือว่าต้องมี
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่ายืดหยุ่นอะไรอย่างที่พระอาจารย์ได้ ประคับประคองตัวเองมาจนถึงวันนี้ได้
ค่ะ
นะพระน้องๆที่เข้ามาบวชใหม่ ก็จะได้เดินตามรอยพระอาจารย์ จะได้มีความสุขแบบพระแบบที่พระอาจารย์เป็น
ก็ขอเชิญชายแมนๆนะทุกท่านเลย ให้ตัดสินใจมาเลยเพราะว่าชีวิตมันเป็นของน้อยนะ ถ้าเรามีโอกาสแล้วสักครั้งหนึ่งในชีวิตมาลองใช้ชีวิต แบบ ที่ไม่เคยใช้มาก่อน แบบน้อยที่สุดทำยังไง การอยู่แบบน้อยที่สุด
อืม
แล้วดำรงชีพอยู่ได้
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นความแตกต่างเลยว่าสิ่งฟุ้งเฟ้อหลายๆอย่างมันไม่จำเป็นเลย
อืม
แล้วเราจะค้นพบตัวเอง ว่าเราคือใคร
ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่จะเห็นเลย คือความแตกต่าง ในขณะบวชเราจะรู้เลยว่าตัวเอง เราเราสูงขึ้นปานใด
อืม
กับตอนที่เราเป็นโยม
ครับ
เราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
อืม
เราจะเข้าใจตัวของเราเองมากขึ้น
ครับ
และเราก็จะมีความสุขมากขึ้น
อืม
มาก
ค่ะ
อืม
ๆเพราะเราจะรู้ว่าเรา เกิดมาทำไม
อืม
อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต
ค่ะ
ครับ
แล้วจะทำไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยวิธีอะไร ถ้าคนเรารู้แบบนี้เนี่ย มันจะต้องมีความสุขทุกคน
ค่ะ
อืม
ก็ขอเชิญชวน น้องๆชายแมนๆทุกท่านนะ
ครับ
ให้ตัดสินใจด่วนจีเลย
<laughs>
มาเลยจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ครับ ครับ พระอาจารย์ครับที่ผ่านมามีโครงการทุกๆปีนะครับ ที่มุทิตาพระมหาเถระที่จำพรรษาครบ ยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบ พรรษา กับพระเถระ สิบ พรรษาที่พระอาจารย์ได้รับการมุทิตา อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงบรรยากาศและความปลื้มปิติ ตลอดจนอนุโมทนากับญาติโยม หรือว่าคณะผู้จัดงานนะครับ ที่ ที่ ที่ผ่านมาเนี่ยครับพระอาจารย์ครับ
ต้องขอบคุณพระน้องทุกรูปเลยนะครับ ว่าจัดงานได้ ประทับใจมาก คือเรียบร้อยประณีต แล้วก็ smooth ดีมากเลย
แม้กระทั่งเราอยู่ในที่ทัศกาลนี้ก็เป็นฝีมือท่านใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ทำได้ดีมากแล้ว ในขณะที่หลวงพี่เดินมาเนี่ย
ครับ
มันปลื้มมากเลยตั้งแต่เดินเข้ามาในพิธีกรรมแล้ว
ค่ะ
แล้วก็โยมก็พร้อมพรั่งนะ ต้องขอบคุณพระน้องๆที่ สละเวลานะทำอย่างเต็มที่เลย ประทับใจมาก จนทำให้ย้อนไปนึกถึงตอนที่หลวงพี่ได้จัดปีที่แล้ว
ที่
ที่ผ่านมาใช่
เทวสภาใช่ไหม
ก็จะ เป็นเป็นเป็นทีมช่วยจัดนะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะพอพรรษาเก้าเราก็จะมาจัดกัน
ครับ
รู้สึกว่าโอ้ เราก็เต็มที่น้องก็เต็มที่ พระน้องนะ รู้สึกว่า ประทับใจจริงๆเลย
ปีนี้นี่ทั้งหมดเยอะเลยใช่ไหมครับ สิบพรรษากับยี่สิบพรรษา
ปีนี้ ร้อย
จำนวนเยอะกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ปีที่แล้วเยอะกว่า
ที่แล้วเยอะกว่า
อืม
ปีที่แล้วเยอะกว่าประมาณสักเท่าหนึ่งได้มั้ง
เท่าหนึ่งเลย
ค่ะ
ใช่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะ
<laughs>
ทุกท่านเลย
ผู้มีบุญทั้งหลาย
เพราะถ้าไม่ไม่ได้ได้รับการสนับสนุนเนี่ยงานนี้จะจัดไม่ได้เลย
ครับ
การบุญทิตาพระเยอะ ก็ต้องใช้ ทุนเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ญาติโยมเนี่ย ทำให้ มางานฉลองเกิดขึ้นนะ
ครับ
อืม
ทำให้พระที่บวชมาสักสิบพรรษายี่สิบพรรษาเนี่ยซึ่งก็ ก็ยากพอสมควรที่จะมาอยู่อย่างนี้นะ
ค่ะ
ได้มีกำลังใจ ที่จะทำหน้าที่ต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณญาติโยมทุกท่านเลยที่สนับสนุน มาโดยตลอด บางท่านจะเห็นเลยว่า ท่านมาสนับสนุนทุกปีเลย
อืม
เพราะปีที่แล้วหลวงพี่ชุดหลวงพี่จัดกันเนี่ย ท่านก็มาสนับสนุน
ค่ะ
ครับ
พอมาปีนี้ท่านก็มาสนับสนุน
อืม
ครับ
ก็เชื่อว่าปีหน้าท่านก็จะมาสนับสนุน
สาธุ ครับ ช่วงนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะครับสำหรับการที่จะออกชีวิตแบบชีวิตของตัวเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้งดงาม
เหมือนพระอาจารย์ <chuckles>
ครับ หรือว่าในการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาที่
ค่ะ ค่ะ
จะต้องแบ่งสัดส่วนอย่างไรนะครับ ในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้คำตอบ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างที่พระอาจารย์ได้รับคำตอบครับ
บุญนั้นอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จทั้งมวล ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะ ถ้าเรา เห็นคุณค่าของชีวิตเรา ก็ให้เราอยู่กับธรรมะ ให้ได้ตลอด เราก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไร ถ้าเรามีธรรมะนำทาง เรามีมหาปูชนียาจารย์นำทาง แค่นั้นใจเราก็จะมีความมั่นคง ไม่ว่าอุปสรรคใดๆจะเกิดขึ้น เราจะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่าง สบายๆอย่างแน่นอน ทำใจให้ใสๆ ทำทาน รักษาศีล โดยเฉพาะเจริญภาวนา บุญที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม จะทำให้เรานั้นมีปัญญา และมีความสุขในใจ เป้าหมายชีวิตจะชัดเจน และมีความสุขอย่างแท้จริง
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวการสร้างบารมีของพระอาจารย์นะครับตลอดสิบพรรษาที่ผ่านมานะครับท่านก็ได้รับทั้งในเรื่องของบทฝึกต่างๆนะครับคำสอนของมหาปูชนียาจารย์นะครับได้ข้อคิดในการสร้างบารมี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังแบ่งปันไปยังน้องๆนะครับหรือว่าชายแมนๆที่จะมาใช้ชีวิตของการ มีความสุขในเพศสมณะด้วยนะครับตลอดจนญาติโยมนะครับท่านก็ได้ร่วมอนุโมทนาไม่ว่าท่านจะได้มาร่วมกันนะครับสนับสนุนโครงการต่างๆของพระพุทธศาสนานั่นก็คือเป็นเบื้องหลังของความสุขความสำเร็จทั้งมวลนั่นก็คือบุญที่ทุกคนจะต้องได้แสวงหาแล้วก็สั่งสมไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับวันนี้รายการของเราได้ข้อคิดได้ความรู้ต่างๆมากมายโดยเฉพาะในเรื่องการร่วมกันอนุโมทนากับการสร้างบารมีของพระอาจารย์ด้วยนะครับขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับพระอาจารย์พิษณุเขมจาโรครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระสุภะ ดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพระอาจารย์พร้อมทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ